ดังที่พี่น้องได้เห็นภาพบนเวที ที่นั่งอยู่นี่คือตัวแทนวีรชนผู้เสียสละชีวิต 10 เมษายน 19 พฤษภาคม ปี 53 อีกสักครู่หนึ่งผมจะเชิญตัวแทน ของกลุ่มญาติวีรชน ขึ้นมาแนะนำ และเปิดโอกาสให้ตัวแทนญาติวีรชนขึ้นมาปราศัย ผมขออนุญาตอ่านกลอนเพื่อไว้อะไรบทหนึ่ง ให้กับวีรชนทั้งหลายครับพี่น้องครับ ขออะไรไทยผองที่ต้องดับ ร่วงรารับดับสิ้นใจในผ่านฟ้า ที่ลาดดำเนินผ่านพิภพจบชีวา ถูกมารฆ่าล่าให้ตายใต้พานทอง ขอรำลึกมวลพี่น้องที่ต้องเส้น มารฆ่าเข็นเน้นให้ตายไฟสนอง มารผานพล่าล่าสยบศพกายกอง ผานเผ่าผองพี่น้องแตกคิดแยกไทย ใครสั่งสม ลุ่มล่าเหมือนหมาหมู สังหารหมู่มวลพี่น้องมิปองหมาย สังหารไพร่ไทยลากหญ้าหน้าไม่อาย มันช่างร้ายไอ้ระยำครอบงำเมือง ถึงวันนี้พี่น้องต้องรำลึก ต้องผนึกร้อยดวงใจไล่สีเหลือง รวมพลังหวังเป็นไทยได้รุ่งเรือง ร่วมล้างเมืองล้างอำนาจอำมาตย์มาร ขอเชิญดีเจบูมจากพัทยาเป็นตัวแทนขึ้นเชิญ ตัวแทนญาติวีรชนปรบมือต้อนรับน้องบูมเสื้อแดงจากพัทยาจะทำหน้าที่นี้ครับพี่น้องครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับ4 ปีแล้วนะครับพี่น้อง นะฮะเหตุการณ์4 ปีผ่านมาแล้วแต่เราไม่เคยลืมนะครับไม่เคยลืมเพื่อนร่วมรบของพวกเราใช่ไหมครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับดวงวิญญาณวีรชนผู้กล้าของเราที่ล่วงลับไปแล้วด้วยครับ ส่งเสียงดังๆว่าพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยณถนนอักษะแห่งนี้เราไม่เคยลืมวีรชนครับพี่น้องไม่เคยลืมเพื่อนร่วมรบของเราใช่ไหมครับพี่น้อง แล้ววันนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณแม่พเยาอัคฮาตนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่พเยาอัคฮาตมารดาของคุณหมอเกตพเยาอัคฮาตนะครับ ครับนะฮะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่างเป็นทางการนะฮะวันนี้ผมก็รับหน้าที่เป็นโฆษกในช่วงนี้นะฮะลำดับที่หนึ่งเลยนะครับเราก็จะเชิญญาติผู้เสียชีวิตนะฮะก็คือคุณ อุบลวดีจันทรนะครับญาติของคุณเสน่ห์นินเหลืองนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์บ่อนไข่ขอเสียงปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะคะ ที่มาวันนี้ พวกเรา ทุกคนที่นั่งอยู่ข้างบน ยังรักษาอุดมการณ์ของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วแล้วดิฉันก็หวังว่า พวกท่านที่นั่งอยู่ณที่นี้ ก็ยังรักษาอุดมการณ์และพร้อมที่จะเป็นตัวแทนที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยเอามาให้คืนกับประเทศไทยของเราใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อเอานายกทักษิณกลับบ้าน แล้วเราก็เรียกร้อง ให้สุเทพเทือกสุบรรณติดคุก พี่น้องเห็นด้วยใช่ไหมคะ และอุดมการณ์ที่เราเรียกร้องประชาธิปไตยมันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรเลย เราได้รับตรงนี้เรียนรู้กับประชาธิปไตยมาตั้งแต่เล็กจนโต เราได้สิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเหมือนกันไม่ว่าคุณจะปริญญาโทหรือว่าป.4 คุณมีสิทธิ์เท่ากับเราเพราะฉะนั้นหนึ่งชีวิตที่เราเสียไป คุณก็ต้องติดคุกเท่ากับจำนวนชีวิตของที่เสียไปเหมือนกัน ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต คุณจะมาเดินลอยชายลอยไปลอยมาอย่างนี้ไม่ได้ รัฐบาลต้องเข้มแข็ง เหมือนประชาชนที่เรามารวมกันอยู่ที่นี่พร้อมเป็นกำแพงให้นายกเสมอ แม้จะเป็นรักษาการก็ต้องเอาคนผิดมาลงโทษ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ
ครับนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอุบลวดีญาติคุณเสน่ห์นินเหลืองนะครับ อันดับต่อไปนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็จะมาพบกับญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์วัดปทุมนะครับก็คือคุณสมใจเข็มทองญาติผู้เสียชีวิตก็คือคุณมงคลเข็มทองนั่นเองนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับพี่น้องครับ
ครับผมฝากถือ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่และก็ที่อยู่ทางบ้าน และต่างจังหวัดอีกนะครับที่ได้ยินเสียงนี้ก็ผมเป็นตัวแทนของน้องชายและญาติวีรชนทั้งหมดที่ได้สูญเสียตั้งแต่ 10 เมษายนถึง 19 พฤษภา ซึ่งจริงวันนี้ ผมไม่เคยลืมบุญคุณของพ่อแม่พี่น้องมวลประชา ที่ได้ต่อสู้กันมา ตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ แล้วก็อย่างหนึ่งที่จะลืมไม่ได้นั่นก็คือ ท่านนายกทักษิณนะครับ ที่มีบุญคุณที่ได้ใช้บาททองของท่าน แล้วก็อย่างหนึ่งนายกปูที่ข้าพเจ้าก็ลืมไม่ได้ในสิ่งที่ดีๆและอีกอย่างหนึ่งที่ว่า แกนนำของรปชทุกๆท่านและพี่น้องมวลชนทั้งหลายก็ผมขอขอบคุณจะขอกราบแทบเท้าของท่านทุกๆท่านที่ให้ความบุญ ให้ความปราณีและบุญคุณของข้าพเจ้าที่ได้ ตามหาพยานหรือตามหาพยานต่อๆไป บุญคุณนี้ผมไม่เคยลืมผมจะจำพี่น้องที่ร่วมต่อสู้ทุกๆท่าน สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ พอที่จะช่วยเหลือท่านได้ผมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะขอวิงวอนให้กปปส.จงหยุดความที่อันป่าเถื่อนหยุดลงณบัดนี้เพราะท่านก็ถึงเวลาแล้วประชาชนและก็ ทุกๆหลายฝ่ายที่เขาเดือดร้อนตามถนนหนทางขอให้จบลงยอมแพ้เถอะครับเพราะท่านสู้เสียงประชาชนไม่ได้ และอีกส่วนหนึ่งผมก็อยากจะเห็น ท่านกำนันนะกับ นายมาร์คม.7 นะครับ ให้ติดคุกนะครับในฐานะที่สั่งการนะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณสมใจเข็มทองครับพี่น้องครับ อันดับต่อไปนะครับคนที่3นะผมจะเรียงไปเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณอรพินสติปัญญาญาติของคุณบุญทิ้งปานศิลานะครับผู้เสียชีวิตจากซอยรางน้ำครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้อยากเป็นตัวแทนของญาติ อยากจะมาบอกว่า มึงฆ่ากูหนึ่งศพ แต่มึงดูกลับมามองดูว่าหน้าเวทีมีเป็นล้าน สู้ๆนะคะ ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่จะต่อสู้ ความถูกต้องต้องเกิดกับเมืองไทยกับคนไทยทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณอรพินครับ อันดับต่อไปนะครับอันดับที่4นะก็จะมีทั้งหมด5ท่านที่จะขึ้นมาพบกับพ่อแม่พี่น้องซึ่งเป็นตัวแทนที่เราได้คัดเลือกกันเข้ามานะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอรุณศักดิ์เรือนไทยสงฆ์นะครับญาติคุณเกรียงไกรเรืองไทยสงฆ์นะครับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์บ่อนไก่ครับ
สวัสดีครับคนเสื้อแดงทุกคนครับ ผมวันนี้ในนามของพี่ชายวีรชน ผมจะมาบอกกับพี่น้องว่าที่เราต่อสู้กันมาเนี่ยทั้ง7ปีวันนี้เป็นการครบรอบ4ปีการเสียชีวิตวีรชนทั้ง9ทั้งร้อยชีวิตครับ และที่ผมจะมาบอกวันนี้ก็คือว่า หลังจากที่ สุเทพเทือกสุบรรณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้เข็นฆ่าเราวันนี้เป็นวันที่ครบรอบ4ปีของการจากไปของวีรชนผู้กล้า ผมอยากจะบอกว่าที่เรามาอยู่ถนนอักษะนี้ ก็เพื่อที่จะต่อสู้และต่อกรกับอำมาตย์ที่มันทำลายเราใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วเราจะไม่ยอมมันใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับคนเสื้อแดง แล้วผมอยากจะบอกต่อไปว่าอยากจะให้วิญญาณวีรชนผู้กล้าที่อยู่บนสวงสวรรค์รับรู้ไว้เถิดว่าที่กูออกมาต่อสู้ครั้งนี้กูต้องการชัยชนะ กูต้องการประชาธิปไตย มึงได้ยินไหมอำมาตย์ คนเสื้อแดง และก่อนสิ่งอื่นใด ผมได้ทราบว่า ได้มีนายกคนกลางจากกลุ่มกปส. เขาได้แต่งตั้ง นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วผมอยากจะบอกไปถึงท่านประยุทธ์จันทร์โอชาว่า 3-4 ปีที่พวกมึงฆ่ากูเนี่ยมึงยังไม่พออีกหรือ แล้วการคิดว่าฆ่าคนแล้วเนี่ยมันจะจบใช่ไหมต่อให้เป็นคนเสื้อแดงคนสุดท้ายมันก็ไม่จบ กูจะสู้จนหยดสุดท้าย และสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะให้ พี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ที่นี่โปรดลุกขึ้นนะครับเพื่อรำลึกถึงวีรชนผู้กล้า ที่เขาจากไปแล้วเพื่อให้เขารับรู้ว่า สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ เราสืบสานเจตนารมณ์ที่เขาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อให้ได้มาซึ่งวันนี้นะครับ ขอสงบนิ่ง1 นาทีนะครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับคือผมอยากจะบอกว่าการต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ยอมแพ้ใช่ไหมครับ ขอบพระคุณครับ
ครับพี่น้องครับและคนสุดท้ายนี้นะครับผมนะฮะก็อยากจะฝากกับพ่อแม่พี่น้องเอาไว้นะครับว่าเป็นอีกหนึ่งศพที่สร้างอุทาหรณ์นะครับซึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นพยาบาลอาสานะครับพี่น้องครับแล้วก็ได้ร่วมช่วยพ่อแม่พี่น้องเราจากเหตุการณ์เมื่อวัดปทุมปี 53 ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็น คุณแม่นะฮะก็ยืนอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของครอบครัวอัครหาสนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับณัฐพัฒน์อัครหาสครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านและสวัสดีครับ วันนี้ครบรอบ4 ปีของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บและผู้ที่ถูกจับกุมคุมขัง แต่ในวันนี้แทนที่จะได้รับเศษเสี้ยวของความยุติธรรมบ้าง แต่ปรากฏว่าประเทศนี้ต้องร้องโห่ตะโกนว่าเจ้าข้าเอ้ย ไอ้ทรราชสองตัวมันฆ่าประชาชนและเป่านกหวีดบอกว่าตัวเองเป็นคนดีในประเทศนี้ หน้าด้าน และตอนนี้นะฮะก็ยังไม่มีความสลดยังไม่มีจิตสำนึก ทางกลุ่มญาติพวกเราจึงได้พิจารณาจากสถานการณ์แล้ว ซึ่งเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยในปี 53 เนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมาเป็นเหมือนปี 57 ในตอนนี้ ซึ่งยอมไม่ได้ จะไม่ให้เกิดการสูญเสีย แต่ก็ยังไงก็อย่างนั้นนะ เพราะว่าไอ้สองทรราชเนี่ยไม่มีความสลด เราจึงได้กำหนดแนวทางไว้ในการเคลื่อนไหวต่อจากนี้ ชื่อนโยบายว่าสามจะ ที่หนึ่งก็คือ จะเร่งรัดคดีที่ยังไม่ได้ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมคือให้ที่ยังอยู่ใน DSI เนี่ยเร่งขึ้นสู่กระบวนการในชั้นศาลให้ครบทุกคดีให้เร็วที่สุด จะที่สอง พวกเราจะเดินเคลื่อนไหวทุกอย่างเพื่อให้ประเทศนี้เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยลงนามศาลอาญาระหว่างประเทศ ICC แล้วผลักดันคดีทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปพิจารณาสู่ศาลอาญาระหว่างประเทศแขวนคอฆาตกรทรราชสองคนประจานต่อสาธารณชนโลกว่ามันชั่วมันเลวขนาดไหน แล้วจาที่สาม เป็นมาตรการขั้นสูงสุด ถ้ายังคงไร้จิตสำนึก ยังออกมาเคลื่อนไหวทุกอย่างเพื่อล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเพื่อล้มระบอบของประเทศไทยเพื่อล้มคดีที่ตัวเองสั่งฆ่าประชาชนจะที่สามก็คือจะเอายังไงก็ว่ากันมากูไม่ทนแล้วจะเอายังไงว่ามา4 ปีสู้มาไม่มีคำว่ากลัวไม่มีอะไรต้องเสียแล้วเอาหัวใจเดิมพันกันออกมาหนึ่งชีวิตต่อหนึ่งชีวิต ถ้าความยุติธรรมของพี่น้องวีรชนที่ตายไปต้องแลกมาด้วยชีวิตของญาติวีรชนอีกกี่ชีวิตจะเอาก็มาเอา เพราะพวกเราจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ความยุติธรรมจนถึงวินาทีสุดท้ายสู้ด้วยหัวใจเดินไปด้วยกันขอบพระคุณมากครับ